อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าที่พญากูปรีอำเภอภูสิงห์จังหวัดสุรินทร์ครับบรรยากาศเช้าๆก็จะมีหมอกจางๆครับผมตอนนี้เป็นจุดเช็คอินครับผมจะเป็นทางขึ้นช่องสะงำอยู่ด้านนู้นห่างชายแดนไม่กี่กิโลนะ เนี่ยครับเป็นพญากูปรีเป็นจุดเช็คอินครับที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็จะ เป็นจุดที่ไว้ถ่ายรูปตรงนี้ครับผมมาดู นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถมองเห็นเนี่ยเป็นภาพมุมสูงเลยนะผม มองเห็นด้านล่างเลยนะครับ มองเห็นด้านล่าง หาดสุขสำราญอยู่ด้านล่างครับ ที่กางเต็นท์นอนครับ นี่ดูครับบรรยากาศสวยงามมากครับผมนี่ มองเห็นเห็นไหมจุดสูงสุดเลยนี่ มองเห็นที่พักอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูว่า นี่เห็นไหมหมอกจางๆครับวันนี้ นะครับ ซูม 10x ไปเลยครับเนาะ
อากาศเย็นดี
อยู่ข้างบนนี้อากาศเย็นสบายมากครับ
ประมาณ22องศา
22 องศาอากาศเย็นสบายครับ หมอกจางๆครับด้านโน้นเห็นไหมโอ้สวยงามครับ บรรยากาศยามเช้าหนาวสวยงามมากครับผม มาเที่ยวชมกันได้ครับเนี่ยจะมีที่พักอยู่ 2 จุด หาดสุขสำราญด้านนู้นครับ กางเต็นท์นอนมีหลายจุดนะแถวนี้มีหลายจุด นะครับ มาเที่ยวชมกันได้ครับ บรรยากาศ ดีๆ ยามเช้าครับผมนะฮะ